โอไฮโยโกไซมัส สวัสดีเช้าวันศุกร์นะคะ ทักทายจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ ตอนนี้ที่ญี่ปุ่นก็ประมาณแปดโมงเช้าค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ออกไปทำงานค่ะ วันนี้วันศุกร์ก็สุดสัปดาห์นะคะ พรุ่งนี้ก็ได้หยุดงานกันแล้วใช่ไหมคะ อากาศญี่ปุ่นวันนี้นะคะ ท้องฟ้าแจ่มใสค่ะ นี่ค่ะข้าง นี่ค่ะ วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสค่ะ ฝนไม่ตกนะคะ หยุดแล้วค่ะ ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ นี่ค่ะ ข้าวก็เกี่ยวกันเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เกี่ยวข้าวกันหมดแล้วนะคะที่ญี่ปุ่น อากาศดีมากค่ะวันนี้ อากาศสดใสค่ะ ก็ทำงานเป็นวันสุดสัปดาห์สุดท้ายสุดท้ายนะคะ ก็ขอให้ทุกคนทำงานกันอย่างมีความสุขนะคะ วันนี้พรุ่งนี้ก็ได้หยุดแล้วค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะคะ ออกไปทำงานด้วยกันเลยค่ะ ค่ะ ขอตัวขับรถกันนะคะ สวัสดีค่ะ